สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้กับพบพ้อกัน กับยามมื้อเช้าครับ อากาศ ฝนโปรยปลาย หมอกลง บรรยากาศสวยงามแล้วครับ แต่ว่าผมบ่มักปานใดดอกครับ หาเห็ดนะมันเปียกมันจื้นครับ มื้อนี้กับพบพ้อกันอีกอยู่โคกเห็ดคือเก่าแล้วครับ ครับเฮาหาขึ้นมามื้อเช้านี่ก็ บ่ได้หานะครับย่างตั้งใจย่างขึ้นมาว่าสิเข้าไปเบิ่งเห็ดทางในพุ่นล่ะครับ ว่ามันสิออกบ่ออกเนาะนี่ล่ะ ก็หัวก็ได้ซ้ำนี่ล่ะครับ บ่ทันได้หลายดอก เพราะว่าฝนมันตก บ่สามารถที่สิอั่นเก็บเห็ดได้ครับมื้อเช้านี่ก็ใส่เสื้อกันฝนอยู่ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาๆแน่แล้วครับก็เลยมาถอดเสื้อกันฝนออกก็เหลือแต่เสื้อแจ็คเก็ตนี่แหละครับถุงมือก็บ่ได้ใส่เด้อครับมื้อนี้ ไปครับจังใดก็ลุ้นนำกันไปยาวๆล่ะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่หมานจังใดเนาะครับเนาะหมานบ่หมานจังใดก็ติดตามไปนำกันเลยครับ เห็ดผึ้งครับเห็ดผึ้งเหลือง สองดอกครับ สองดอกงามๆอยู่ครับเนี่ย อืมเห็ดกอครับ เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับโอ้สวยงามอยู่ครับ ผึ่งเหลืองอีกดอกนึงครับ เห็ดกอ เห็ดผึ่งแดงครับ ผึ่งไข่ครับ อืมผึ่งนกยูงครับ นกยูงหนึ่งตัว อืม อยู่ข้างกันละครับกับดอกเมื่อกี้น่ะบ่เห็น อืมเห็ดละโงกน้อยครับดอกหนึงบ่แม่นละโงกสิออกติ ผึ้งชาติครับ อืมใครเห็ดละโงกตัวเนี่ย อืมไข่ละโงกครับละโงกหยังพาให้เบิ่งกันครับเดี๋ยว ละโงกเหลืองครับเนี่ยเป็นละโงกเหลือง มันสิได้เก็บละโงกอีกอยู่บ่ครับ อืม อืมจ้ะ ไข่น้อยกำลังออกก็มีครับ ตอนแรกไปแล้วครับ <laughs> ไข่นี่บ่เห็น นี่แหละครับบางเที่ยผมก็บ่เห็นคือกัน เมื่อเคลียร์บางอีกที่หลังจังเห็นครับไข่เนี่ย ครับวางหันได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไข่ครับ เก้าไข่ก็ถือว่าหมูใหญ่เติบเลยครับนะ ผึ่งแดงครับ วาดขาไหมครับ อืมผึ่งนกยุงครับ อีกดอกหนึ่งครับ ขาบักใหญ่เลย <laughs> กำลังน่ากินเลยครับซ้ำเนี่ยกำลังแซ่บ อืมผึ่งชาติครับดอกบักใหญ่เลยเอาได้บ่น้อเนี่ย ก่อน อืม สวยงามอยู่ครับ อืมนี่อีกดอกหนึ่งน้อยๆ อืมนกยุงอีกดอกหนึ่งครับกำลังงามๆเลย โอ้พี่อีกดอกหนึ่งสองดอก นกยุงอีกตัวหนึ่ง สวยงามอยู่ครับ มันสิมานเห็ดเผิงนกยุงอยู่ติมื้อนี่ คุ้มค่าลุยฝนได้ไหม อืมขาด อืมเห็ดผึ้งยังเลยเนี่ย นี่ก่อน โอ้เห็ดผึ้งชาติครับดอกงามเลย เห็ดผึ้งชาติครับ นกยุงอีกครับ สามสี่ดอกเป็นหมู่อยู่ครับ ดอกนึง หมูนี่หมูใหญ่เลยครับบัดนี้ อืมจ้ะหมูหนึ่ง อืม หมูนี่หมกใหญ่เลยครับบัดนี้ อืม หมู่เดียวได้ครับเนี่ยเบิ่ง โอ้หมู่นี่ใหญ่เติบครับสิบก็ดอกคุณน่ะ เดี๋ยวมาหาบางอีกก่อนครับ เผิงแดงครับ ดอกน้อยๆก็มีเอาไว้ก่อนครับดอก <laughs> ใส่ถุงมือได้แล้วฝนหยุดแล้วครับ เปลี่ยนเสียเสียเปียกหมด คุ้มค่าลุยฝนอยู่ดอกมือเนี่ย นกยูงอีกแล้วครับ ดอกงามๆเลย กำลังออกเลยครับดอกงามๆเลยค่ะ นี่ดอกน้อย อืม อืม ดอกน้อยๆก็เกิดมีครับ ดอกน้อย ครับเขาสิบ่ให้ถือดอกน้อยมันนะครับดอกน้อยๆมันเนี่ย กำลังเกิดเลยครับอีกจักมือสองมือครับพี่พอเอาได้อยู่อืมนี่ครับอีกดอกนึง อ๋อ โอ้ย มีดปาดขาดคอรอเลยครับ ดอกน้อย เพิ่งอีหยังอีกเนี่ย ดอกนี้มันแก่แล้วครับบ่เอาดอกเอาได้ดอกเดียวครับ เพิ่งเหลืองปนอยู่น้ำมูจังได้ อืมเดี๋ยวอีกครับ แล้วเบิ่งเงา ครับดอกกำลังเกิดดอกน้อยๆ อืม อืม ครับดอกน้อยๆเบิ่งมือหน้าค้าได้มาครับ อืมหมูนี่ก็ใหญ่คือกันล่ะครับสิบ เป็นสิบอยู่ดอก เบิ่งหมูนี่ครับ เนี่ย ให้ผมเหยียบครับเนี่ย ว่างหันผมเก็บอยู่หมูที่เขาอีกเอาว่างหันน่ะวันนี้หันหลังมาจังใดจังเหยียบเห็ดครับเดี๋ยวเบิ่ง แต่ว่าก็เอาได้อยู่ดอกบ่เสีย อืมครับ ครับเห็ดผึ้งนกยูงดอกงามๆเหยียบไปแปรแลดอยู่น้อยนึงครับเนี่ยบ่เป็นหยังครับบ่เห็นเนาะ นกยูงอีกครับ อีกดอกหนึ่ง โอ้ครับ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งสองดอกตัวนี้ อืม หัวหลุดเสยครับ ว่าบ่อยากกลับบ้านเตะ นะครับ อีกดอกหนึ่งครับ อืมอีกดอกหนึ่งครับ อืม อีกครับสามดอก อืม ต่ออีกแล้วครับดอกหนึ่ง เห็ดมื้อนี้ออกเป็นหมู่ดีเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันกำลังสิออกอะครับเห็ดผึ้งนกยูง พ้อดอกหนึงก็ย่างวนหาก็พอได้อยู่ครับ อืม หัวหลุด อืม ก็แกงได้คือเก่าล่ะครับหัวหลุดก็ได้ พ้อดอกหนึงเราย่างหามันมีหมู่โลดครับมื้อนี้ กำลังเกิด ครับ อืมดอกน้อย อืม ดอกน้อย ดอกน้อยจงไว้ก่อนเนาะครับเนาะ ดอกน้อยครับบ่เอาเอาเอาแต่ดอกใหญ่นะครับ ดอกน้อยเขาที่เอาไว้มื้อหน้าค่ะเขาได้มา อืมเป็นแดงๆครับ อืม อืม ดอกน้อย อืม อืมอีกครับ นี่ก็จุ่มกันยุงเสียเนี่ย นี่อีกครับ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ สำหรับมื้อนี้เฮาหมานกับหมานก็เป็นเห็ดผึ้งเนาะครับเนาะก็ช่วงแรกๆก็เป็นเห็ดผึ้งเหลืองแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งแดงครับมาช่วงท้ายๆนะครับช่วงหรือว่าช่วงหลังๆครับเฮาก็มาได้เห็ดผึ้งนกยูงครับ ดอกก็กำลังงามๆเลยครับกำลังพอดีกินละครับดอกซ้ำนี่แกงนี่รสชาติจะออกหวานๆนะครับ มีบางท่านสอบถามเข้ามาว่ารสชาติมันเป็นจังไดรสชาติถ้าดอกประมาณนี้นะครับถ้าดอกจังซี่รสชาติจะออกหวานๆนะครับเนี่ยแกงเคี่ยวกรุบๆหวานๆครับแต่ถ้าดอกอยากบานๆแน่แล้วก็ขามันสิเป็นขมๆนะครับดอกก็สิเป็นขมๆแน่น้อยๆ เพิ่นก็สิบ่นิยมกินขานะครับคือที่เห็นเพิ่นตัดขายาวๆ ตัดขาออกยาวๆนี่คือถ้าดอกบานแล้วขามันสิกินบ่แซ่บครับมันสิเป็นฟาวๆนะครับขามันบ่แซ่บส่วนมากเพิ่นจะบ่เอาขามันหลายครับคันดอกบานแต่ถ้าดอกจุ่มๆจังซี่ดอกงามๆซี่น่ะกินแซ่บหมดล่ะครับเอาละครับสำหรับมื้อนี้เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี่ล่ะครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกซับทุกเม่นทุกการรับชมครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ